สวยไหมคะทุกคน ริบบิ้นชาลี เป็นดอกไม้ที่น่าปลูกดี ไม่เกะกะ เป็นพุ่มทรงสวยเลย อัดแน่นแบบนี้เราน่ารักดี ชอบ ทำเสร็จแล้วนี่ ต้องเอาลงลึกๆ ต้องเอาลงลึกๆ แล้วก็ ไปอยู่ ต้องเอาลงลึกๆ เผื่อเขาจะเป็นทรงพุ่มยืดขึ้นมา มันก็จะเป็นพุ่มแบบนี้นี่ จะเป็นพุ่มสวย สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมทุกคน ดอกไม้ที่น่าแต่ไอ้ดอกแบบนี้แหละเราเนี่ย ที่มันไม่รกรุงรังง่ายๆ น่ารักมากเลย ริบบิ้นชาลีจ้า วันนี้จะพามาดูริบบิ้นชาลีค่ะทุกคน อันนี้เราเอามาเพาะไว้ตั้งนานแล้วเขาออกไอ้นี่ สวยมากเลย เป็นต้นไม้ เป็นไม้ประดับที่สวยน่ารักมากเลยนี่ เห็นไหม เขาว่ามันเป็นพุ่มเป็นกอดี ดูไม่รก ดูไม่รกดี วันนี้จะขยาย นี่เอาใส่ตะกร้าแบบนี้สวยดีเนาะ นี่ไง ทำแบบนี้ได้เลย สวยจังเลยทุกคน ว้าว นี่ ใส่แบบนี้สวยมากเลยเนาะ จัด นี่เราก็จะมา อันนี้เป็นอีกสีหนึ่ง สีนี้เพิ่งจะขยายนะเนี่ย ยังไม่เป็นพุ่มเป็นกอเนี่ย ถ้าเป็นพุ่มแบบนี้สวยมากเลย เขาเรียกริบบิ้นชาลี ริบบิ้นชาลีก็จะมีนี่ ด่างออกม่วงๆ อันนี้ด่างนี่ออกสีแดง ข้างหลังจะสีแดง ข้างหลังใบจะเป็นสีแดงๆ สวย อันนี้จะเป็นเขียว นี่จะเป็นสีเขียว สีเขียว สีเหลือง สีม่วง สวยมากเลย วันนี้จะมาขยาย เวลาเพื่อนๆเอาใส่กระถาง อย่าใส่ดินให้เต็มนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นพุ่มไม่ยกพุ่มสวยนะ เห็นไหม เราใส่ดินข้างในน่ะ เห็นไหม ใส่ให้ลึกลงไปในกระถาง นี่ จิ้มออกมาแล้วนี่ แบบนี้ แล้วก็เรียง เรียงติดๆไว้ข้างในนี่ แบบนี้เลย เดี๋ยวเขาก็จะยืดออกมาแล้วก็จะปกคลุมกระถาง เนี่ย เป็นพุ่มอัดแน่นสวยมากเลย ริบบิ้นชาลี อันนี้เพเซี่ยงไฮ้ อันนี้เขาให้มา เพเซี่ยงไฮ้ นี่ก็จะสวยไปอีกแบบ เดี๋ยวเราจะมาปลูก ที่ชอบ ที่เห็นว่าเขาสวย เพราะว่ามันไม่รกดี เนี่ย มันเป็นพุ่มเป็นกอดีจังเลย เห็นไหม สวยมากเลยเนาะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวชำเราค่อยดู